สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวการรับสินค้าจาก doTERRA ค่ะ นะคะ ก็จะมีกล่องเป็นติดป้ายกันระวังแตกด้วยนะคะ แล้วก็มีเทปเทปใส่ติดตรงที่เราจะเปิดนะคะ ตรงนี้ค่ะ เรามาดูข้างในกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็แกะเทปใส่ตรงนี้ออกนะคะ ว้าว มีอะไรบ้างมาดูเลยค่ะ ก็จะมีใบใบกำกับใบกำกับใบเสร็จรับเงินนะคะ รายการสินค้าที่เราสั่งมีอะไรบ้างนะคะ อ่า โอ้โห อันนี้เป็นกระเป๋า doTERRA ของเรานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ไปดูข้างในกันมีอะไรบ้างนะคะ ว้าว มีลาเวนเดอร์เปปเปอร์มินต์เลมอนค่ะ กล่องสวยงาม ถุงสวยงาม กระเป๋าสวยงามนะคะ แล้วก็มีฟองน้ำกันกระแทกด้วยนะคะ มีอะไรอีก อ่า แล้วก็มีคู่มือให้ด้วยค่ะ คู่มือสินค้าแต่ละตัวนะคะ ใช้ยังไงนะคะ คุณมีลาเวนเดอร์ มีน้ำมันมะพร้าว มี มีเลมอน มีเปปเปอร์มินต์ สามอย่างที่มานี้นะคะ ก็จะมีคู่มือมาให้เราด้วยนะคะ ว้าว มาดูต่อไปนะคะ โอ้โห นี่มีฟองน้ำกันกระแทกด้วยนะคะ แล้วก็มาดูต่อไปตัวนี้ค่ะ เป็น อ่า ตัวนี้เป็นของแถมอิมโมเทลค่ะ มีของแถมอิมโมเทลนะคะ พอตัวนี้ก็จะเป็นสินค้าที่เราซื้อไปนะคะ สี่ตัวนะคะ อ่า มีทีที แกะไม่ได้ มีทีที มีเลมอนกราส มีไฟเนเซนนะคะ แล้วก็ แล้วก็ของแถมอีกตัวหนึ่งนะคะ สิบห้า อ่า ห้ามิลลิลิตร ตัวหนึ่งของแถม ได้ของแถมสองตัวค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นครีมทาหน้านะคะ เป็นครีมทาหน้าค่ะ ค่ะ โอ้โห ใส่ใจลูกค้ามากเลยค่ะ ดูใส่ฟองน้ำมาเต็มกล่องเลย กันเพื่อไม่ให้ให้ป้องกันการการกระแทกกันแตกนะคะ สินค้าของ doTERRA เราส่งไวมากเลยค่ะ เมื่อวานเพิ่งสั่งค่ะ วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สินค้าเราก็มาถึงเลย วันเดียวค่ะ ตื่นเต้นมากเลย สั่งหนึ่งวันสินค้าได้แล้วค่ะ อันนี้ก็มาแชร์การรับสินค้านะคะ ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สามารถสอบถามได้ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ